ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูดหกกับแปด ฟันแปด จ่อหกหนึ่ง หกสาม หกห้า แปดหนึ่ง แปดสาม เม็ดเดียวแปดหก ชุดสามตัว ศูนย์แปดหก เก้าหกหนึ่ง และสองแปดห้า แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูดศูนย์กับเก้า ฟันศูนย์ เจาะศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เม็ดเดียวศูนย์สอง ชุดสามตัว ห้าศูนย์สอง ห้าเก้าสาม และหกศูนย์หนึ่ง แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูดสี่กับเจ็ด ฟันเจ็ด เจาะสี่สอง สี่สาม สี่ห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เม็ดเดียวเจ็ดหก ชุดสามตัว แปดเจ็ดหก เก้าสี่สอง และหนึ่งเจ็ดสอง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ